บอกว่า ครั้งหน้า ให้รอนอกร้านไม่เข้าใจว่า คือทำไมเราเป็นไรเดอร์เราก็เปรียบเสมือนลูกค้าคนหนึ่งอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ให้รอในร้าน เคยเห็นแต่ในคลิปทุกคน เจอกับตัวเองแล้วครับ นี่ร้านนี้ เขาบอกว่า ครั้งหน้า ให้รอนอกร้าน คือข้างหน้าก็ไม่มีแล้วครับข้างหน้าผมก็จะยกแหละ คือไม่เข้าใจว่า คือทำไมเราเป็นไรเดอร์เราก็เปรียบเสมือนลูกค้าคนหนึ่งอ่ะ นะครับ แล้วทำไมถึงไม่ให้รอในร้านมันไม่เข้าใจ ถ้างั้นก็แนะนำครับ งดเปิดแอปครับ นะครับงดเปิดแอปไม่ต้องเข้า Delivery ครับ ก็ขายอยู่แต่หน้าร้านคุณนั่นแหละ โคตรโคตรแบบ ไม่น่าเจอร้านแบบเนี้ย สุดจริงครับเห็นแต่ในคลิปไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
เขาบอกว่าอะไรข้างในมีคนสั่งเยอะอยู่
อะไร
นะ อร่อยนะเนี่ย
อ๋อไม่ครับพอดีว่า ผมไปรอที่ร้านอ่ะ
อืม
เขาบอกห้ามไรเดอร์รอในร้านไง
อ๋อเหรอ
อ่าผมก็เลยถามอยากถามว่าอันนี้ร้านนี้สั่งบ่อยไหมก็ได้ดึง
อืม
เพราะว่าถ้าต่อไปถ้าถ้าไรเดอร์เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยรับแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ